เงินปั่นไป ไม่โดนไม่โดนหรอกนะ สาหร่ายขึ้นแล้วเนี่ยตอนเนี้ย มองไม่เห็นตัวด้วยเนี่ย ไม่เห็นอะไรแล้วเนี่ย ยังไม่โดนอีก ไปก่อน ไปอีกฝั่งหนึ่ง ยังอีก เอ็งเปิดประตูกันได้แล้วมั้งเอาดี ล้มละ ยังไม่โดนนี่ได้โฮปหรือไงวะทุกคนแม่มันดูไวๆวะ หรือเขาแค่แบบกะระยะไม่พอดีกับลิฟวะ ไปละไปโดดนี่ละพี่ ล้มแล้วบล็อกหน่อย ใส่ร้อนใส่ร้อนไปกันไปกันเตอะไปกันเตอะ ไป